สวัสดีครับสมาชิก FC แฟนเพจแฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาตามดูกับสูตรแต้มนะครับที่สมาชิกขอมานะครับผม มาดูพร้อมกันไปคำนวณไปพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ไล่ดูสถิตินะครับ แต้มสูตรนี้นี่ก็ลงมา หลายงวดพอสมควรนะสำหรับท่านที่ติดตามก็น่าจะเห็นแอดลงได้ หลายงวดแล้วนะครับ 2-3 งวดแล้วมั้ง หรืออาจจะเยอะกว่านั้นไม่แน่ใจนะครับ ก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับ เดินเข้ามาต่อเนื่องสำหรับท่านที่ติดตามเนาะก็จะ เห็นอยู่นะครับที่แอด ลงไปนะครับ ผลรางวัลที่ออกงวดที่ผ่านมาเนาะออก6 6 5นะครับ6 6 5 6บวก6เป็น12ก็ได้2 2บวก5ก็เป็น7นะครับเพราะฉะนั้นงวดที่ผ่านมานี้จะได้แต้ม7นะครับ แต้ม7ก็เข้านะครับนี่เข้าไปในตรงนี้นะครับแต้ม7บางคนไม่เข้าใจว่าแต้มคืออะไรก็คือผลรวมเนี่ยครับนี่ผลรวม6บวก6บวก5นี่ครับ ถ้ายังไม่ได้ตัดข้างหน้าออกเนาะ6บวก6ก็เป็น12 12บวก5ก็เป็น17นะครับ ในที่นี้แต้มเขาจะเอาเฉพาะตัวข้างหลังก็คือเลข7นี้นะครับผม มาดูงวดนี้ครับทีนี้ วันนี้ก็เอาผลมาตั้งตรงนี้ก่อนอาจจะเต็มแล้วเดี๋ยว ถ้าผ่านงวดนี้ไปได้อีกก็คงต้องใช้แผ่นใหม่นะครับตอนนี้น่าจะเต็มแล้ว อาจจะมีคงที่4ด้วยนะครับ คงที่4ตัวนี้ก็จะเป็นแต้ม จะ ในสูตรนี้จะใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับย้อนไป2งวดคือตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้นะครับ2บวก5ก็เป็น7เนาะ ก็จะเป็น7นะครับในตัวนี้7บวก4เท่ากับ11 11ก็ได้1นะครับ เอาพอตัวท้ายมันบวกเพิ่มอีก1แต้มก็เป็น2บวกเพิ่มอีก1แต้มก็เป็น3นะครับ แล้วก็บวกเพิ่ม3แต้มนะครับก็จะเป็น6นะครับ บวกเพิ่มอีก2แต้มก็จะเป็น8นะครับ เพราะฉะนั้น งวดนี้นะครับก็จะได้เด่น แต้มรวม5ตัวคือ1 2 3 6 8นะครับผม